ต้องปรับไปเท่าไหร่ครับพอเราตั้งพอเราตั้งไว้ที่ สามจุดห้าใช่ไหมฮะ
หมายถึงระยะเลนส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ระยะเลนส์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีกว้าง
ครับ
นะครับที่เขาเรียกกันเลนส์วาย
ครับผม
แล้วก็ normal ก็คือเลนส์ปกตินะครับแล้วก็ prime เลนส์นะครับถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปถ่ายภาพบุคคลเนี่ย
ครับ
ครับ
เราหลีกเลี่ยงการใช้เลนส์วาย เราให้ระยะวายเราใช้
เยี่ยม
tele อ่ายิ่ง tele มากเนี่ยนะ
อืม
ฉากหลังก็ยิ่ง
ยิ่งเบลอเบลอมากแล้วอย่างนี้เขาควรจะปรับไปทางซ้ายทางขวาแล้วครับพี่
ห้าห้าเลย
ห้าสิบห้า
มีสิบแปดห้าห้าใช้ห้าห้าเลย
สิบแปดห้าห้าใช้ห้าสิบห้า
ใช้ห้าสิบห้า
อ๋อห้าสิบห้า
มีมากกว่าห้าสิบห้าใช้มากกว่า
คือใกล้สุด
ไกลสุด
ใกล้สุดอ๋อดึงเข้ามาใกล้
ดึงเข้ามาใกล้ๆ ครับแต่เราอยู่ห่าง
เราอยู่
เราอยู่ห่างแล้วก็ให้นายแบบเนี่ยอยู่ห่างจากฉากหลังให้มากที่สุด
อ้าวแล้วอย่างนี้ผมผมปรับให้มันไกลๆแล้วผมเดินไปใกล้ๆไม่ได้
เอ่อไม่ดี
ไม่ดี
เออมันจะไม่ค่อยชัตเตอร์
อ๋อโอเคคือปรับมาให้ใกล้ๆแล้วเราถอยห่าง
ใช่
นี่แหละครับที่บอกว่ามันแตกต่างกันมากับกล้องกล้อง compact กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ คุณมีของดีอยู่ในมือแล้วเนี่ย
ๆถูกต้อง
คุณต้องใส่ใจเรื่องนี้เยอะๆเลยจะได้ถ่ายผมออกมาให้มันดูดีหน่อย
คนเราจะให้ จะให้มันดีได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
แต่ว่าตอนนี้ผมอยากถ่ายแล้ว
พี่เล็กซ่อน มันซ่อนนิดนึงครับเอ่อท่อนที่พี่เล็กบอกว่าให้อยู่ห่างๆพี่เล็กพูดผิด ให้ให้แบบเนี่ยอยู่ห่างจากฉากหลังอันนี้น้องคงเข้าใจนะตอนตัดต่อคงเข้าใจนะเอ่อให้แบบเนี่ยจะห่างจากฉากหลังมากที่สุด
เพื่อที่ให้มัน
แล้วก็ให้ให้แบบให้คนถ่ายเนี่ยอยู่ใกล้กับกล้อง
กล้องเราควรจะปรับไว้ตรงไหนดี
เอาไว้ลง YouTube ไง
ได้ได้โอเคนะมา แล้วเข้าไปเลยถามเลย
ครับ
เบื้องหลังครับเบื้องหลังการถ่ายทำ ผู้อยู่เบื้องหลัง
อะไรซ่อนดีๆซ่อนอยู่
ใช่ใช่ใช่
ครับพี่โต้ยนะครับ
เบื้องหลังตากล้องคือเกื้อนนะครับ
พี่เล็กครับแล้วอย่างนี้ถ้ามาถ่ายปุ๊บเนี่ยแล้วตรงที่มันปรับข้างหน้าที่ตรงเลนส์แล้วเราต้องตั้งที่ตรงไหนนะครับ
อ๋อที่หมายถึงระยะเลนส์
ใช่ครับระยะเลนส์นะครับพี่
ระยะเลนส์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะถ่ายภาพบุคคลได้ดีเนี่ยนะครับเราสมควรที่จะใช้ระยะที่เรียกว่า tele นะครับซึ่งมากกว่า
ครับ
normal ธรรมดาหน่อย หลีกเลี่ยงการใช้ระยะวาย เพราะว่าถ้าใช้ระยะวายแล้วเนี่ย ฉากหลังเนี่ยมันจะละลายได้ง่าย นะครับเทคนิคง่ายๆก็คือเดี๋ยวไปถ่ายตุ้ยนะ
ครับ
ตอนเนี้ย เลนส์คุณเนี่ยมีสิบแปดห้าห้า
ครับ
ใช้ที่ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเอ้าแล้ว
ใช้ที่ห้าสิบห้า
ทำไมทำไม f-stop มันเปลี่ยน
อ่า f-stop มันเปลี่ยนเพราะว่าเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์สอง F เป็นเลนส์สองสอง
อ๋อ
F นะครับถ้าจะให้
ครับ
f-stop มันนิ่งก็ต้องไปซื้อเลนส์ที่มันมี f-stop ก็คือตัวเนี้ยมีสิบเจ็ด ห้าสิบใช้ที่สิบเจ็ดก็ได้ถึง สองจุดแปด พอห้าสิบก็ยังได้ สองจุดแปด
อ๋อ
มันบวกด้วยเงินที่เราต้องจ่ายเพิ่ม
เอาไว้ก่อนครับ <laughs> เอาไว้ก่อน
นะครับเดี๋ยวไปถ่ายตุ้ยนะครับใช้ระยะเลนส์ที่ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
แล้วเข้าไปใกล้ตุ้ยให้มากที่สุด
ได้ครับ
เราให้ตุ้ยเนี่ยอยู่ห่างจากฉากหลังมากที่สุด
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันจะภาพมันจะข้างหลังจะเบลอ
เออ ใช่แล้วเทคนิคการถ่ายเลนส์ที่สำคัญมากเลยนะเวลาโฟกัส
ครับ
ให้โฟกัสที่ลูกตา
โฟกัสที่ลูกตา
ตอนนี้มันตึ๊ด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 
ใช่ โฟกัส
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ให้ลูกตาชัด
ให้ลูกตาชัด
ถ้าลูกใช่ให้ลูกตาชัดสำคัญที่สุด
เริ่มงงแล้ว
ไม่งงไม่งงนะไม่งงนี่ที่บอกแตกที่บอกพี่ที่มันที่มันแตกต่างก็
อย่าไป
compact คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยนะครับกล้อง compact เนี่ยนะ ชาญฉลาด
ฉลาดใช่ไหมครับ
สามารถใช่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่ามากเกือบเทียบเท่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วครับ
งั้นอย่างนี้พี่เดี๋ยวครั้งหน้าผมมีกล้อง compact ต้องมารบกวนพี่เล็กแล้วกันนะครับ
อ๋อได้เลยครับได้
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้คุณ ร้อนวิชาหรือยัง
ร้อนแล้วครับ
สั่งนี่เลยเหรอวะ
ร้อนที่ไม่ใช่ร้อนร้อนทั้งอากาศเลยตอนนี้
แล้วไปถ่ายตุ้ยมาให้เรา
อันนี้
ที่สำคัญเอาหัวตุ้ย
ได้ครับ
volume
มาด้วยนะ
<laughs>
เอา
ปรับ
โอเค
แบบเมื่อกี้ไม่เอานะ
ปรับเลือกภาพ
โอเค
อ๋อเหรอ
งั้นไม่ถ่ายเลยนะ
ครับ
สมมุติเรา